ยอดมะระเต็มเลยค่ะ ยอดมะระเต็มเลย มีแต่ยอดงามๆ แกงถ้าจะอร่อย เนี่ยแกงถ้าจะอร่อยยอดมะระ ป้าไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาด้วย ยอดมะระเพียบเลยค่ะ ยอดมะระเพียบเลย แกงกบเนาะ แกงบ้านเราอีสาน เดี๋ยวป้าขอเก็บยอดมะระ เห็นก็อดไม่ได้ที่จะเก็บค่ะ เห็นก็อดไม่ได้ที่จะเก็บยอดมะระ เพราะยอดมันงาม ยังไม่มีลูกเลย มะระก็ยังไม่มีลูกเลย เพราะมันโดนน้ำแล้วมันก็กำลังพุ่งยอด กำลังพุ่งยอด ปีนั้นป้าเอา ตรงนี้มันโล่ง มันไม่มีหญ้าเนาะ ป้าก็เอาถั่วมาลง ถั่วกับแตง แตงเก็บกินไม่ทัน ถั่วก็เก็บกินไม่ทัน ก็ไม่ค่อยได้ขายเนาะ ก็แจกเพื่อนบ้าน เก็บไปแจกเพื่อนบ้าน เพราะอาจจะขายมันก็ไม่พอขาย มันเป็นกำใหญ่ๆ แค่นั้นแหละ เพราะว่าซองเดียวเนาะ ซองเดียว ไม่ได้ปลูกแบบปลูกขาย เราปลูกกินเนาะ แต่กินไม่ทัน กิน ยอดมะระเพียบเลยค่ะ เอาไปลวกก็ได้นะเนี่ย ชอบใครชอบขมๆ งามๆ ทั้งนั้นเลย งามๆ อ่อนๆ ผักบุ้งก็เยอะค่ะ เพราะว่าฝนมันตกใหม่เนาะ ฝนมันตกมามันได้น้ำ จากดูข้าวโพดก็กลายเป็นเก็บยอดมะระไปแล้วป้า <laughs> ลวกนะ ลวกกินกับจิ้มน้ำพริก ผักบุ้งก็เยอะค่ะ โอ้ นั่น ผักบุ้งในป่าข้าวโพดน่ะ ยอดขาวๆทั้งนั้นเลย อดได้ไหมนะเนี่ย เดี๋ยว <laughs> ลงไปสักหน่อย ลงเก็บสักหน่อย ยอดขาวๆทั้งนั้นเลย มันเข้าไปข้างในเนาะ มันยืดๆเข้าไปข้างใน ผักบุ้งนาค่ะ อยู่ข้างนอกน่าจะเยอะ ยอดมะระเพียบเลยค่ะ มะระขี้นก ตามนี้ก็ยอดมะระเต็มเลย อดไม่ได้อีกแล้ว อดไม่ได้ เก็บ เอาไปแกงใส่กบก็อร่อยนะคะ เยอะเลยน่ะ ขึ้นต้นข้าวโพดไปแล้วน่ะ ตายต้นข้าวโพดป้า ที่จริงถ้าจะกินใบมันเขาไม่ต้องเด็ดยอดเขาเอาม้วนม้วนทั้งเครือเลย แล้วเราก็ไปเอาใบมัน <laughs> แบบนี้ค่ะแบบนี้ เอาทั้งเครือเลยแบบเนี้ย เนี่ย ม้วนเอาทั้งเครือเลย ม้วนเอาทั้งเครือเลยแบบเนี้ย แล้วเราก็จะไป ลิเอาใบมันเนาะ กองไว้ <coughs> นี่อีกยอดหนึ่ง <coughs> เครือมันงามงามค่ะ เห็นยอดมะระแล้วก็อดไม่ได้ ไม่ได้เอาถุงมาเลย อุ้ย โอ้โห ขึ้นป่าข้าวโพดเต็มเลย มีแต่ยอดมะระ ยอดมะระทั้งนั้นเลยค่ะ เนี่ย รถมาแล้ว จะกลับบ้านแล้วนะคะเพื่อนๆ
ผักบุ้ง
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจค่ะ
ให้
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ